ผิวพรรณเสื่อมวัย ใบหน้าหมองคล้ำ ริ้วรอยเหี่ยวย่น เมื่อกาลเวลาพรากความงามไปจากผิว คงไม่ดีแน่หากการแก้ปัญหาทำให้เกิดผลเสียตามมา อาเจลขอนำคุณสู่เทคโนโลยีเจลระดับพรีเมียม เนื้อเจลเข้มข้นกว่า ดูดซึมสู่ร่างกายรวดเร็วกว่า GLO เจลเข้มข้นจากธรรมชาติ 3 step บำรุงผิวล้ำลึกจากภายใน step แรกฟื้นฟู คืนความชุ่มชื่นสู่ผิว เปล่งปลั่งดุจวันวานด้วยว่านหางจระเข้และสารสกัดจากเมล็ดชาเขียว ตรงเข้าซ่อมแซมผิวแห้งเสียจากภายในให้กลับมานุ่มชุ่มชื่นอีกครั้ง step 2 บำรุง ลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย ผิวหน้าเนียนใส ด้วยสารสกัดจาก acerola cherry และ horsetail extract พร้อมกระตุ้นให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนที่แข็งแรง เติมเต็มผิวหน้า ริ้วรอยลดเลือน กระชับขึ้น และ step สุดท้าย ปกป้อง โคเอนไซม์ Q10 โทโคไทรนอล และน้ำมันจากเมล็ดองุ่น จะช่วยเสริมสร้างให้เซลล์ผิวแข็งแรง ปกป้องผิวจากภายในจากมลพิษและแสงแดดสาเหตุของริ้วรอย คงความสวยให้ผิวอยู่เสมอ
คือแบบรู้สึกเลยว่าแบบหน้าใสเพราะปกติเวลาตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยหน้าเรามันจะแบบเหมือนแห้งๆเหี่ยวๆแล้วแบบพอเริ่มทานแบบอาทิตย์แรก มันรู้สึกว่าแบบเออเหมือนมีน้ำมีนวลอันเนี้ย love มากคือแบบเหมือนมันเนียนแล้วแบบมันละเอียดมันแบบปกติตอนแรกหญิงมีปัญหาเรื่องแบบรูขุมขนกว้าง
ใช่ไหม อืมอือหือ
แล้วตอนนี้เริ่มสังเกตพอเริ่มแบบตอนเช้ามันจะแบบเห็นชัดว่ามีรูขุมขนแล้วทีเนี้ยแบบ เดี๋ยวนี้มันแบบมันละเอียดแล้วมันแบบเล็กลงอ่ะ love อะ confirm เปลี่ยนแปลงมันแบบ มีความเปลี่ยนแปลง confirm จริงๆ
โอเวอร์มากคือแบบเฮ้ยมันจะมีจริงเหรอกินมาตั้งหลายยี่ห้อแล้วมันจะแบบทำได้ขนาดนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพอเห็นแล้วแบบโอ้จริงๆด้วยแบบไม่ได้โอเวอร์เลยมีแต่คนมาถามทั้งนั้นเลยอะค่ะว่าแบบหน้าใสขึ้นจริงๆหน้าเล็กลงด้วยทั้งที่กินปกติเหมือนเดิมกินเยอะ
ใช่ไหม เหรอ ฉีดโบท็อกซ์เปล่า
ไม่เคยทำอะไรกับหน้าเลย
ฉีดฟิลเลอร์เปล่า
ไม่ค่ะ
ศัลยกรรมเปล่า
ไม่เคย
ยืนยัน
จริงๆค่ะไม่เคยทำอะไรกับหน้าเลยแค่กินอาหารเสริมโอเคอันนี้ยอมรับกินอาหารเสริมบ้าง
อืมอืม
แล้วก็กินเอเจลนี่แหละค่ะ 100% จริงๆค่ะ แล้วถ้ายิ่งกินเข้าไปอีกคิดดูสิจะสวยขนาดไหน <laughs>
ใช่ไหม
ปกติแล้วเวลาพี่ตื่นนอนเนี่ย พูดง่ายๆคือหน้าพี่เหมือนมันจะยับอย่างเงี้ยค่ะเพราะเวลานอนนะพี่สังเกตทุกวันไงคะตรงหน้าพี่อะมันจะเป็นรอยแบบรอยอย่างเงี้ยเหมือนเราเพราะว่าพี่เป็นคนชอบนอนตะแคงซ้ายไงคะแล้วมันก็จะหน้ามันจะเป็นรอยแบบเนี้ย
อืม ครับ
ประมาณเนี้ยแล้วหลังจากที่พี่ทานไปแล้วอะตอนเนี้ยตื่นเช้ามาแล้วมันไม่มีรอยตรงนี้แล้ว
ไม่ยับแล้ว
ไม่ยับแล้ว ทานไปประมาณสัก3-4วันนะคะก็เริ่มเห็นผลแล้วเห็นผล
เห็นผลยังไงบ้าง
แล้วปกติพี่จะมีร่องแก้มด้วยค่ะร่องแก้มพี่จะเยอะมากแล้วก็ถุงใต้ตาก็จะเยอะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็รู้สึกเลยว่า
อืม
ร่องแก้มมันดีขึ้นแล้วก็ถุงใต้ตาก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกมันกระชับขึ้นปกติมันจะมีแบบเขาเรียกผิวส้มอะไรที่ขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะรู้สึกมันก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกมันกระชับขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ มันลดลงมัน
มันลดลง
ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปดูดไขมันออกนะ
ไม่ได้ไปดูดไขมันออกค่ะรับรองได้เพราะว่าเป็นคนที่กลัวพวกนี้มากๆเลยไม่ชอบทำพวกศัลยกรรมแล้วเป็นคนที่กลัวเจ็บมันอัศจรรย์จริงๆ
ก็จะมีตอนเช้าๆครับรู้สึกว่าตื่นมาแล้วจะหน้าโทรมคือเช้าๆเนี่ยไม่กล้าออกไปไหนจะต้องแบบตื่นปุ๊บต้องรีบแบบล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับต้องรีบอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอทานโกลไปได้สัก วันที่3วันที่4เองครับสัก 4-5 ซอง6ซองไม่เกิน ก็รู้สึกตอนเช้าตื่นมาเนี่ยน่าจะแบบตึงขึ้นแล้วก็ดูไม่ค่อยเหี่ยวไม่ค่อยคล้ำนะครับเมื่อก่อนถ้าไม่ขาวก็ดำไปเลยเดี๋ยวนี้มันจะเริ่มมีแบบสีชมพูชมพูสีแดงมีเลือดขึ้นอะไรเรื่องใต้ตาเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นแบบประมาณ 3-4 ชั้นเลย ก็พอมาตอนนี้ก็ ถ้าแบบวันไหนนอนดึกทานโกลเนี่ยจะรู้สึกว่าใต้ตาก็จะคล้ำน้อยลงเอาเรื่องดูดซึมเลยนะคือทานเข้าไปเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันแบบร่างกายมันแบบรู้สึกได้ว่าถูกกระตุ้น
อืม
ครับก็ไม่รู้ว่าส่วนไหนบ้างแต่ว่าก็รู้สึกเหมือนคล้ายๆกับการฉีดยาไหมเวลาสมมติทานยาแก้ปวดกับหมอฉีดยาแก้ปวดเราจะรู้สึกได้อันนี้เหมือนกันครับ
อืม
คือพอทานเข้าไปรู้สึกว่าสารอาหารมันเข้าเลือดเข้าร่างกายเร็วมากผลิตภัณฑ์นี้ดูดซึมเร็วจริงๆ <laughs> เป็นเจลแล้วมันดูดซึมเร็วมาก
อาเจลขอนำคุณสู่เทคโนโลยีเจลระดับพรีเมียม เนื้อเจลเข้มข้นกว่า ดูดซึมสู่ร่างกายรวดเร็วกว่า โกลเจลเข้มข้นจากธรรมชาติ 3 step บำรุงผิวล้ำลึกจากภายใน step แรกฟื้นฟู คืนความชุ่มชื่นสู่ผิว เปล่งปลั่งดุจวันวานด้วยว่านหางจระเข้และสารสกัดจากเมล็ดชาเขียว ตรงเข้าซ่อมแซมผิวแห้งเสียจากภายในให้กลับมานุ่มชุ่มชื่นอีกครั้ง step 2 บำรุง ลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย ผิวหน้าเนียนใส ด้วยสารสกัดจาก acerola cherry และ horsetail extract พร้อมกระตุ้นให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนที่แข็งแรง เติมเต็มผิวหน้า ริ้วรอยลดเลือน กระชับขึ้น และ step สุดท้าย ปกป้อง โคเอนไซม์ Q10 โทโคไทรนอล และน้ำมันจากเมล็ดองุ่น จะช่วยเสริมสร้างให้เซลล์ผิวแข็งแรง ปกป้องผิวจากภายในจากมลพิษและแสงแดดสาเหตุของริ้วรอย คงความสวยให้ผิวอยู่เสมอ ปฏิวัติความงามจากภายในสู่ภายนอกเพื่อผิวสวยเหนือกาลเวลา เทคโนโลยีล่าสุดจากอาเจลที่คุณต้องลอง Glow